เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับ Aether Gazer นะครับช่วงนี้มีแต่เกมแนวภาพสวยๆ เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เริ่มแรกเขาก็ทำการสอนเล่นก่อนเลยนะครับ ดูดิ ภาพสวยฉากแอคชั่นนะครับ การ movement ต่างๆ ถือว่าสุดๆเลยนะครับ เกมนี้นี่มาครับใส่ท่าใส่ ulti เกมนี้ก็จะเน้นการควบคุมด้วยตัวเองนะครับไม่แน่ใจว่ามี auto หรือเปล่า แต่จากที่ลองเล่นมาผมยังไม่เจอ auto เลยนะครับ นี่มาไอ้หนูน้อย นี่โอ้โห เจอ step โยกไปดิ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับท่ามันก็จะเยอะเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห เอฟเฟกต์แบบอลังการจัดเลยนะ เกมนี้ผมบอกให้ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยกันมาอย่างยาวนานเกือบปีนะครับ มาดูดิ ฉาก cutscene ทำอย่างกับแอนิเมชันเลยนะครับ โอ้โห นี่เขาจะสอนวิธีการเล่นนะครับ ก็คือพวกการโจมตีเบื้องต้นการหลบการอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยการกด skill combo นู่นนี่นั่นนะครับ เขาจะมีสอนหมดเลยช่วงแรกเนี่ยไม่ยากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้นะ เห็นปุ่มมันเยอะๆนะครับ นี่อ่ะเรากดล็อกครับ กดล็อกเป้าหมายแล้วเราก็เข้าโจมตีได้เลยปุ๊บเนี่ยครับก็เล่นตามที่เขาสอนไปเลยช่วงแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยละกันนะ หลังจากที่สอนเล่นมาสักพักนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวระบบเกมต่างๆ interface ต่างๆคร่าวๆนะครับ เริ่มจากซ้ายมือก่อนเลยนะครับ ซ้ายมือเนี่ย mission นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก quest รายวันรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นพวก story mission ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถทำได้แล้วก็สามารถเก็บเลเวล EXP จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนนะครับวิธีหา EXP วิธีเวลนะครับ วิธีหาเพชรแล้วก็จัดอันดับตัวละครที่น่าปั้นให้นะครับ ว่าควรสุ่มหาตัวไหนดีนะครับ น่าจะเป็น EP หน้านะเนี่ยดูเมลครับโอ้โหของแจกนี่พึบพับเลยนะครับ แจกอย่างเยอะนะครับโอ้โห GM เกมนี้ต้องบอกเลยยอมใจจริงๆครับ ภาพสวยจัดๆด้วยนะส่วนเรื่องระบบนะครับ Modify มาเริ่มที่ซ้ายมือล่างนะครับ Modify เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกตัวละครต่างๆของเรานะครับ ก็จะเป็นการพวกอัปเกรดเลเวลนะครับ ตัวละครเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามารถอัปเกรดได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีเวลาเราได้เศษนู่นนี่นั่นมานะครับ สามารถเอามาอัปเกรดได้ด้วย อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกการอัพ skill access key พวกอาวุธนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ rune นะครับนี่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนเจาะรายละเอียดลงลึกอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ส่วนสแกนนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยเดี๋ยว EP หน้าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับทุกคน <laughs> เนี่ยครับหลักๆเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตู้นะครับ โอ้นี่อ่ะอยู่ที่ว่าเราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเอาอะไรนะ แต่ว่าตู้กลางเนี่ยเขาจะมีตั๋วสุ่มมาให้ฟรีนะครับ 40 ใบเลยนะสำหรับตัวเกมนะครับ ใครมีก็ลองเอามาสุ่มดูได้อ่ะผมเปิด rate ให้ดู ก็จะการันตีอยู่ที่ 70 ใบนะครับเท่ากับเราหาอีกแค่ 30 ใบเพิ่มเติมเท่านั้นเองเราก็จะได้แน่นอนและการันตี 1 ใบนะครับ แล้วทุกๆ 10 ใบเนี่ย จะการันตีตัวระดับ A 1 ตัวนะครับนี่ ตัวระดับ S เนี่ย rate การออกจะอยู่ที่ 1.60% นะครับ ระดับ A อยู่ที่ 7.8% แล้วก็ B เนี่ยอยู่ที่ 6% นะครับ แล้วก็พวก3 Star Factor เนี่ยจะอยู่ที่ 84% นะครับ อัตราการออกก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเกมนี้ ส่วนเหมียวเนี่ยจะเป็นระบบเหมือนภูตนะครับ ที่ไว้คอยเสริมทัพหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะครับ ต้องผ่านด่าน2-11 ไปก่อนนะครับแล้วก็สุ่มเนี่ยก็ต้องผ่านด่าน1-2 ด้วยนะ ส่วนอันต่อไปนะครับ Functor นะครับ Functor เนี่ยอันนี้จะอารมณ์เหมือนเกี่ยวพวก ถ้าให้เปรียบเหมือนเกมอื่นนะครับ จะเป็นเหมือนประมาณพวกการ์ดเพิ่มพลังนะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมารีวิวเต็มๆอีกทีนึงนะครับสำหรับอันนี้รีวิวคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ shop นี่ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆ มีระบบกิลด้วยนะครับเลเวล30 แล้วก็ Inventory ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ไอเทมของเรานะครับ แล้วก็จะเป็น Operation เนี่ย จะรวมในเรื่องของ Main Story ก็คือพวกเนื้อเรื่องหลักนะครับ ลงด่านต่างๆ ที่เราต้องเคลียร์แล้วก็ Supply เนี่ยจะเป็นพวกลงดันหาของหาทรัพยากรต่างๆนะครับเนี่ยสองอันนี้นะครับ จะเป็นใช้ในการลงหาของแล้วก็ challenge หรือท้าทายเนี่ยก็จะเป็นพวกลงดันต่างๆ ลงบอสนะครับ ประมาณนี้สำหรับ4อันนี้นะ มาดูของแจกกันบ้างนะครับ Newcomer Event ดูนะครับ login 7 วันนะโอ้โหนี่แจกตั๋วสุ่มแจกนู่นแจกนี่แจกตัวละครอีกแล้วนะครับนี่ กิจกรรมให้รับเพียบนะครับ อย่าลืมมารับกันด้วยเลเวลถึงครบวันเคลียร์ด่านนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดทีมการลงด่านหรือลงดันต่างๆนะครับ หลักๆเนี่ยจะลงได้ทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งเราสามารถสลับมาได้นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังนะครับ ซึ่งตัวกลางก็จะเป็นตัวหลักในการลงนั่นเอง แล้วก็มันจะมีพวก skill ultimate นะครับที่แตกต่างกันออกไปตรงนี้เนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ ตามตัวละครที่เรามีแล้วก็ skill เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวแต่ละคู่หรือว่าแต่ละทีมเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่บอกเลยว่า ultimate อลังการมากสำหรับเกมนี้เหมือนพวกท่าประสานอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนตัวละครเนี่ยสมมุติเราไม่เอาตัวนี้เราคลิกไปที่ตัวแรกได้เลยนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะโชว์ตัวที่เรามีอยู่ทั้งหมด เราก็สามารถกด เลือกแล้วก็กด change เพื่อเปลี่ยนได้เลยนะครับ
Leave the support work to me.
เดี๋ยว ผมลงด่านลงดันให้ดูสักนิดนึงนะครับ เรื่องของระบบนะครับ การเล่น เนี่ยมันก็จะ
I'll heal all your wounds.
มีวิธีการ combo แตกต่างกันออกไป อย่างบางทีเนี่ยกด skill 2 1นะครับ แล้วเดี๋ยว skill 1มันจะรีในตัวมันเองนะครับ ให้กดใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถ combo ได้ต่อเนื่องนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ
Did you heal the wounds? Looks like I'm saved.
แต่รู้ว่ามันรักษาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวแจกที่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ดีด้วยนะเนี่ย การเล่นก็คร่าวๆประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็สามารถเก็บเกรดนะเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นครึ่งเหลืองๆเนี่ยถ้าเกิดเต็มเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่า ประสานได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า เนี่ยตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถตีไกลได้นะครับเรามีหน้าที่แค่ยืนตีตีอย่างเดียวเลยโอ้โหสบายนะครับลังเนี่ย นี่ขนาดเป็นแรงไม่ได้แรงสูงนะแต่ว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูท่าประสานนะครับไอ้หลอดเหลืองเต็มแล้วนะครับมันก็ขึ้นเป็นแสงๆอย่างนี้เรากด
The tide is the ocean's heart.
เลยปุ๊บ นี่โอ้โหอย่างเท่ครับดูกราฟิกนะ
Catch this.
ดูครับโอ้โหฉากครับกราฟิกฉาก cutscene เท่เหลือเกินนะครับก็จากลาไปด้วยภาพเท่านี้ก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวว่า EP หน้าจะทำเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกทีนะครับสำหรับวัน นี้ส
I'm so glad everyone's okay.
วัสดีครับ